สวัสดีค่ะ วันนี้มาทักทายกันนะจ๊ะ พร้อมจะมารีวิวตัว glitter eyeliner ที่เห็นกันอยู่เห็นไหมขอบตาล่าง ตรงนี้ ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากมารีวิว แล้วก็ใช้ดีราคาถูกด้วย แล้วก็กันน้ำได้ดีนะจ๊ะสำหรับคนที่เขียนด้วย อายแชโดว์ ไม่ค่อยเก่ง หรือไม่แบบว่ากลัวสีมันไม่ติดอยู่แบบอย่างเงี้ยใช้ Select เขียน อายแชโดว์ใช่ไหม ก็มาเป็นตัวนี้นะจ๊ะ อันนี้เคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะ อันนี้มาอีรีวิวอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือ glitter ของบาบาร่าใช่ป่าวะ glitter ของบาบาร่า บาบาร่า โอเคถูก จะเป็น glitter เนื้อละเอียดสีขาว มันมีหลายสีนะ แต่ว่านิยมใช้กันสุดก็คือสีนี้สีขาว มันจะเขียนมาแล้วได้ประมาณนี้ เห็นไหมเราเขียนแค่ครึ่งขอบตาล่างแค่นี้พอ แค่นั้นเอง ให้ดูชัดๆ ตัวนี้มันจะติด แล้วก็กันน้ำได้นานมากเขาบอก แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากจะมารีวิววันนี้ เห็นผิวเนียนละเอียดละเอียดแบบนี้นะจ๊ะ พร้อมปกป้องกันแดดด้วยนี่เลย บีชู ตัวนี้ของบีชูน่ารักมาก มันเป็นเนื้อครีมสีขาวนะจ๊ะ เนื้อช่วยปรับผิวหน้าให้สว่างใสพร้อมกันแดดนะคะ เป็นบำรุงนะคะ อันนี้ Milky White Skin นะจ๊ะ ตัวนี้ของบีชูใช้ดีมาก ใช้ดีมาก พอใช้แล้วหน้ามันจะดูสว่างขึ้นมาเลย โดยที่เราแบบไม่ต้องใช้เบสเขียวหรืออะไรอย่างนี้ ตัวนี้เหมือนตัวเบสไปในตัว เนื้อครีมเป็นยังไง เดี๋ยวเอาให้ดูนะจ๊ะ เนื้อครีมมันเป็นสีขาวแบบนี้ ถือกล้องอ่ะ มันเกลี่ยให้ไม่ดูไม่ทัน มันเป็นเนื้อสีขาว แต่พอทาขึ้นมา แล้วมันจะสว่างขึ้นมาเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวลองทาให้ดู คือเนี่ยมันเป็นน้ำนม เห็นปะ แล้วมันก็จะซึมง่ายแห้ง แล้วทำให้ปรับให้ผิวเราอะดูใสขึ้น ขาวสว่างใสขึ้น เดี๋ยวทาให้ดู นี่เห็นปะดูรอยที่ทากับครึ่งล่าง คนละสีเลย กับครึ่งท่อนแขน ผิวมันจะใส เห็นเส้นเลือดเห็นปะ อันนี้กันแดดของ บีชูนะคะ มี SPF ด้วย ใช้ดีมากๆ ทำให้หน้าเราเนียนด้วย เราทาแป้งลงแป้งอะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้อยากจะมารีวิวนะคะ คอนเซ็ปต์ที่แต่งวันนี้ รองพื้นบำรุงด้วยบีชู แล้วก็ตามด้วยกันแดดของ Baby Kiss นี่เป็นสีเนื้อนะจ๊ะ สำหรับคนผิวสองสีแบบเรานะจ๊ะ แล้วก็แต่งตาเหมือนเดิม ตอนนี้บ้าใช้ซีเล็ก นี่เห็นนะคะ แต่งตาของซีเล็กนะจ๊ะ นี่ สีชีติดทนดีมาก แล้วก็ glitter ตัวนี้เลยไฮไลท์ที่อยากจะมาแนะนำวันนี้ก็คือ glitter ของบาบาร่านะจ๊ะ150 บาทถูกมากถูกมาก เดี๋ยวซิ่งโมร้านใหม่แล้วซิ่งจะเอาตัวนี้มาลงขายด้วยพวกเครื่องสำอางที่ราคาเบาๆ มีทั้งสินค้าแบรนด์นะจ๊ะ แล้วก็สินค้าราคาเบาๆ ที่ใช้แล้วไม่อันตราย แล้วก็มีอย.อะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกตัวนึงเห็นหน้าแก้มอมชมพูฝาดๆป่ะ ปกติเป็นคนไม่ปัดแก้มนะจ๊ะไม่ชอบ แต่มาใช้ปัดแก้มของตัวนี้ ของ Clear O มั้งจำไม่ได้ CELLO ซื้อมานานแล้ว นี่มันเป็นสีแบบนี้นะจ๊ะ เป็นพีชพีชนี่ สวยมากเขาบอกสวยมากเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เห็นปะมันยังใหม่ยังอะไรอยู่เลย นี่ อันนี้จะเป็นของเกาหลีเหมือนกันนะจ๊ะ ตอนนี้พี่เขาแนะนำมาก็เลยเอามาลองใช้ ตัวนี้ แล้วก็เหมือนเดิมคิ้ว เห็นไหมคิ้วเราก็ใช้ตัวเดิมนะจ๊ะ ของเมอร์เชีย150 บาทที่ซิ่งเคยรีวิวไปแล้ว ตัวนี้ บางครั้งบางอย่างของอะไรที่มันไม่แพงอะไรเงี้ยแต่ใช้ดีก็ใช้ได้นะ แป้งฝุ่นเหมือนเดิมใช้ของเบนนายนะจ๊ะ ตอนนี้บ้าแป้งฝุ่นมาก มาสคาร่าขนตาล่างที่เด้งๆ นี่เลย ตัวนี้ BQ Cover ตัวนี้นะจ๊ะเป็นของเกาหลีเหมือนกัน BQ Cover ไม่แพง ตัวนี้150 บาทเหมือนกัน แล้วก็ ก็ไม่มีแล้วนะคะ ที่ใช้วันนี้ก็จะมีแค่นี้นะ มาสคาร่าไม่ได้ต่อขนตานะ แล้วก็กรีดอายไลเนอร์เหมือนตัวเลยลืมไม่ได้ทีเด็ดของอายไลเนอร์เรา แค่นี่ ไหมลินดา120 บาทดี วันนี้นะจ๊ะที่แต่งก็ไม่มีอะไรมากเลย มีแค่แบบนิดเดียวเอง ก็ได้ใน step แบบนี้แล้ว ลิปเหมือนเดิมลืมลิปใช้2สีผสมกันนะจ๊ะ ของรามคาม2เบอร์ ตัวบีเตอร์กับเจอริเดียมเหมือนเดิมนะจ๊ะ จะได้สีออกมาเป็นแบบนี้ ก็5 นาทีแล้วนะจ๊ะ มารีวิวครบให้แล้วนะ คน วันนี้ใส่คอนแทคเลนส์สีน้ำเงิน ของพริตตี้ ที่สว่างสว่างหน่อยจะได้เห็นกันชัดๆ ตอนแรกอ่านแล้วเห็นว่าดู glitter จริง เป็นคนไม่ชอบทานะ แต่แบบใช้ตัวนี้แล้วมันเด่นดีอะโอเค มารีวิวดูกันนะจ๊ะ เครื่องสำอางที่ใช้วันนี้ จริงๆนี่กระเป๋าเครื่องสำอางซิ่งมี2ใบเยอะกว่านี้มาก แล้วก็แต่วันนี้ใช้ตัวนี้ ใช้ตัวพวกนี้หมดเลย เห็นว่า ก็คือไม่ได้ใช้อะไรเยอะมาก แล้วก็สามารถ modify ให้ตัวเราสวยขึ้นมาได้นะจ๊ะจากหน้าปลวกนะคะ คือไม่ได้เป็นคนสวยแล้วก็ไม่ได้ศัลยกรรมอย่างจมูกก็บอกแล้วใช้ไฮไลท์เอาเห็นปะ มันจะเป็นเงาจมูก ตามนี้นะจ๊ะ ก็มาทักทายนานๆทีนะสีผมมันก็สีเริ่มจางออกมา เนี่ยจะบอกว่าไม่ได้รีดผมด้วยนะผมอะแต่ว่าใช้อะไรรู้ปะ ยาสระผมสมุนไพรจีนที่ซิ่งเคยรีวิวไปแล้วคือผมเนี่ยพอใช้เซรั่มมันผมมันตรงดิ่งของมันอย่างนี้เลยอะ แล้วเป็นคนที่โกกผมแบบว่า เห็นอยู่เปลี่ยนสีผมโคตรบ่อยมันอาจจะเสียมั่งปลายๆแต่แบบตรงช่วงเนี้ยมันยังดูเหมือนมีน้ำหนักเหมือนเดิมอะทั้งๆที่ไม่ได้ไดเลยอะเป็นคนไม่ชอบไดผมไงไม่ชอบไดผมให้มันตรงแล้วมันจะหัวมันรีบไม่ชอบชอบหัวฟูๆถ้าดัดอะพอทำแต่ว่าถ้ารีดอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยรีดเนี่ยถ้าผมที่รีดนะข้างหน้ามันจะตรงไปแล้วแต่เนี่ยมันทิ้งดิ่งลงมาเห็นปะ ก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะอีกอันหนึ่งสมุนไพรจีนใช้ดีมาก เวลาทำสีผมทีไรต้องมาใช้ตัวนี้ทุกทีเลยใช้ตัวอื่นตอนนี้แบบว่า ไม่ค่อยยาสระผมตลาดทั่วไปไม่ค่อยแบบเอามาแล้วอะ ที่บ้านใช้คนเดียวด้วยเพราะคนอื่นใช้ยาสระผมตลาดเหมือนเดิมและที่สำคัญแต่งหน้าเสร็จอย่าลืมฉีดน้ำแร่นะจ๊ะยี่ห้อใดๆก็ได้มันจะช่วยบล็อกเครื่องสำอางให้เราซิ่งเป็นคนแต่งหน้าวันเดียวรอบเดียวนะจ๊ะไม่ได้แต่งวันหนึ่งแบบว่าเดี๋ยวโบ๊ะแป้งเดี๋ยวโบ๊ะแป้งไม่โบ๊ะนะคะอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นตั้งแต่เช้ายัน ไปดูแข่งลงแข่งรถยันเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ไม่มีเติมนะคะอยู่อย่างนี้เลยใช้น้ำแร่ตัวนี้แหละช่วยมันจะช่วยบล็อกให้เราด้วยแต่น้ำแร่มีหลายตัวมีปลิม มีโอปูมามีไวมิงที่เด็ดๆนะแต่ซิ่งใช้ซิ่งลองเพิ่งลองตัวนี้ไงแต่แบบมันยังไม่หมดใช้โคตรนานอ่ะ 4-5 เดือนแล้วเนี่ยยังไม่หมดเลยฉีดวันละที2ทีเองก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ โอเคก็ไปแล้วเดี๋ยววันหลังที่จริงอยากทำคลิปแต่งหน้ามากแต่ในห้องมันมืดอะเดี๋ยววันหลังมาถ่ายตรงนี้ดีกว่าแต่ว่าต้องหาที่ตั้งกล้องก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะมาแต่งหน้าให้ดูว่าทำยังไง ได้แล้ว Dolly Wing ไอ้ Dolly Eye แบบใช้ glitter eye อันนี้จะกันน้ำอยู่ทั้งวันนะคะมันจะไม่จางไปแล้วบ๊ายบายมารีวิวให้ดูกันค่ะ